บางคนอาจจะคิดว่าสิวธรรมดาไหมไม่ธรรมดา สิวธรรมดาจะไม่อยู่สองปี คือสิวมันเป็นโรคติดเชื้อทุกคน เพราะฉะนั้นนี่มันกลายเป็นอะไรที่ chronic ทางการแพทย์คือเรื้อรัง
คือตอนแรกมันเป็นสิวแบบว่าเป็นสิวไม่มีหัวอะค่ะ พยายามไปบีบเอง มันกลายเป็นแข็งๆอะจนเป็นแบบนี้
ไปฉีดมาแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ มันยุบไปแค่แบบสองสามเดือนน่ะ แล้วมันก็ปูดแล้วมันก็แข็งเป็นไตเหมือนเดิม
นี่รู้จักโรคนี้ไหมคะ Prurigo nodularis ภาษาไทยเรียกว่ามันเป็นเหมือนตุ่มแข็งจะเป็นที่ไหนก็ได้นะ เป็นหน้าก็ได้ขาก็ได้ บางคนแกะเกาเป็นตุ่มอย่างเงี้ย ถ้าเกิดจะเป็นโรคนี้นะ ส่วนใหญ่ก็คือเกินหกเดือนไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมที่เท้าแล้วก็ขาเห็นไหมที่หน้าก็ได้นะ ซึ่งพวกนี้เกิดจากอะไร จะเกิดจากการที่คนไข้อะกดเอง บีบเอง เศษหนองออกไม่หมด ไอ้ไตที่มันล้อมรอบอะบางทีมันก็จะมีพังผืดมาแล้ว ล้อมรอบมันแล้ว พวกนี้มันก็จะรักษาโดยการฉีดสิวก็ไม่ยุบแล้วค่ะ มันต้องรักษาให้ตรงจุดกว่านั้นก็คือข้อที่หนึ่งอาจจะต้องเอาเศษหนองออกให้หมด ข้อที่สองอาจจะต้องฉีดยาเพื่อสลายพังผืดที่เป็นแคปซูลล้อมรอบ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคืออย่าเป็นมันเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เรารู้แล้วนะ ว่าถ้าเราบีบเองโอกาสที่จะรีดหนองให้หมดอะยากมาก เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะยิงตัว Acne Reso จุดที่ยิงอ่ะมันจะส่งผ่านพลังงานคลื่นวิทยุไปที่ต่อมไขมัน แล้วทำให้ต่อมไขมันจุดที่ยิงอ่ะมันแห้งแล้วก็ฝ่อไป ส่วนตรงนี้หมอแนทคงต้องขออนุญาตฉีดยาสลายแล้วล่ะ เพราะว่ามันมีพังผืดแข็งมาก